เกษตรกรชาวสวนปาล์มก็หนักค่ะ เวลานี้โรงงานสกัดปาล์มน้ำมันในจังหวัดตรังต้องหยุดเดินเครื่องสกัดปาล์มน้ำมัน ต้องปรับแผนมาเดินเครื่องกันแบบ สาม วันต่อสัปดาห์ หลังจากปริมาณผลผลิตปาล์มลดลงเกือบเท่าตัวค่ะ รถบรรทุกผลผลิตปาล์มน้ำมันจากจังหวัดพัทลุงเข้ามาส่งผลผลิตปาล์มที่บริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชน ในตำบลกะลาเสอำเภอสิเกาจังหวัดตรังจุดนี้เป็นโรงงานรับซื้อผลผลิตปาล์มน้ำมันจากเกษตรกรและลานเทในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ นายสุพจน์เพ็งจันทร์ผู้จัดการบริษัทพาทีมข่าวสำรวจพื้นที่ลานกองผลผลิตก่อนนำเข้าเครื่องจักร ระบุค่ะว่าตลอดเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีรถบรรทุกนำผลผลิตมาส่งไม่มาก หายไปกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณปกติ เพราะว่าผลพวงมาจากภัยแล้งติดต่อกัน สองถึงสาม เดือนทำให้ช่อดอกของปาล์มฝ่อแล้วก็ร่วงส่งผลต่อปริมาณผลผลิตทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องถึงกิโลกรัมละ เก้า บาท เมื่อผลผลิตลดลงโรงงานต่างก็ได้รับผลกระทบจากที่เคยเดินเครื่องได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะนี้เดินเครื่องได้ สาม วันต่อสัปดาห์
จากที่เคยเดิน ยี่สิบสี่ ต่อเนื่อง ช่วงนี้ก็กลายเป็นว่าก็ผลิตแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณสักสามวัน ประมาณสักสิบหกชั่วโมง ซึ่งก็มีแผนที่จะรับซื้อเข้ามาสะสมแล้วก็เดินต่อเนื่อง ซึ่งโรงงานทุกโรงก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ถือว่าผลผลิตน้อยกันทุกๆโรงในพื้นที่
และยังคาดว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปอีก หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ เพราะว่าผลผลิตจะเริ่มออกอีกครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่กลุ่มรับจ้างตัดปาล์มก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เพราะว่าทุกสวนผลผลิตเหลือน้อย ต้องตระเวนเล็มตัด เก็บเล็กผสมน้อย บางคนบอกว่าไม่คุ้มกับการเดินทาง ไม่คุ้มค่าตัด จึงกำชับเกษตรกรอย่าเร่งเก็บเกี่ยวค่ะต้องตัดปาล์มที่สุกเท่านั้นเพื่อส่งเข้าโรงงาน เพื่อช่วยโรงงานปรับเปอร์เซ็นต์น้ำมันสกัด ถ้าเปอร์เซ็นต์น้ำมันดีราคาถึงจะดีตามค่ะ